เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prpirate นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Jurassic World Rebirth นะครับ เอ๊ใครที่ไปดูกันแล้วบ้างเอ่ยหรือว่าใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะขอพูดนะครับความรู้สึกนะครับ หลังจากที่เราได้ดูมาแล้วอาจจะช้าไปหน่อย แต่ก็มาช้าแต่มานะ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นเดิมทีนะฮะในหนังเรื่องนี้เนาะก็คือว่าจากภาคที่แล้วนะครับที่รู้สึกว่าเขาจะมีการสร้างเกาะเหมือนมีเกาะขึ้นมาใหม่ไหมผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าในภาคนี้ก็เหมือนจะเป็นจักรวาลไม่ใช่จักรวาลใหม่หรอกแต่เป็นเหมือนแบบศักราชใหม่เลยนะครับเอ่อไม่ได้พูดถึงตัวละครตัวเก่าๆเท่าไหร่นักเนาะว่าเออพวกแคลร์อะไรพวกนี้ครับไปไปไปไหนกันหมดเนาะแต่ก็ภาคนี้ก็มากับนักแสดงคนใหม่ๆเลยนะครับ ซึ่งบทเนี่ยค่อนข้างน่าตื่นตาตื่นใจเลยนะครับซึ่งบทเนี่ยในตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะบอกเอาไว้ใช่ไหมครับว่าเราจะต้องเก็บตัวอย่างนะครับจากไดโนเสาร์นะครับทั้งหมดหลายๆสายพันธุ์นะครับ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเราก็จะเก็บจากรุ่นลูกของเขานะครับ ถามว่าเก็บจากรุ่นพ่อแม่ได้ไหมก็เก็บได้นะครับ แต่ว่าบางตัวก็เป็นสายพันธุ์ที่กินเนื้อนะครับ <laughs> แล้วก็ขนาดใหญ่เท่ากับ เอฟ สิบหก ต่างๆนานา ซึ่งพล็อตเรื่องผมค่อนข้างคิดว่าตัวผมเองนะครับค่อนข้างจะชื่นชอบเลยนะกับการดำเนินเนื้อเรื่องการเล่าเรื่องนะครับของตัวหนังเนาะแล้วก็ตัวนักแสดงหลักนะครับอย่างนางเอกนะครับผมไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับว่าชื่ออะไรแต่ว่าตัวนางเอกเนี่ยครับค่อนข้างที่จะดูทะมัดทะแมงดูพึ่งพาได้ แต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับ บางตัวละครที่เราคิดว่าเราจะได้เห็นนานมากกว่านี้อ่ะยังไม่พูดแล้วกันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีรอบฉายอยู่นะครับทาง Major Cineplex เนาะอ่ายังมีรอบฉายหลงเหลืออยู่นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับ ก็ไปตามดูกันได้นะครับ น่าจะน่าจะเริ่มเหลือน้อยแล้วนะเนาะเพราะว่าเริ่มฉายตั้งแต่สองกรกฎาคมใช่ไหมครับก็ใครยังไม่ได้ดูไปตามดูกันได้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะลงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะจ๊ะอย่าลืมไปตามดูกันเยอะๆนะครับมาพูดถึงตัวหนังของเรากันต่อก็คือตัวละครบางตัวที่เรานึกว่าเขาจะมีบทบาทมากกว่านี้ครับแต่ว่าบทบาทของเขาก็กลับน้อยลงไปเนาะเออเหมือนกับว่าที่แรกเรานึกว่าเออเปิดตัวมาจะดูแบบทำอะไรได้เยอะกว่านี้นะครับอ่าก็จะมีในส่วนของตัวอย่างนะครับ ไม่ถือเป็นการสปอยเนาะในส่วนของตัวอย่างที่จะต้องไปเจอกับเจ้าโมซาซอร์ใช่ไหมครับซึ่งเขาทำออกมารอบนี้ผมรู้สึกชื่นชอบมากเลยนะมันต่างกับอ่าถ้าจะไม่ผิดนะครับกับภาค Jurassic World อ่า Fallen ไอ้ Fallen Kingdom ป่ะอาณาจักรล่มสลายอะครับภาคที่มีภูเขาไฟระเบิดอะเออซึ่งตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเอ้ยโมซาซอร์เปิดออกมามันมันเอ่อมันมีบทบาทนั่นแหละในการเอ่อเก็บตัวอย่างใช่ไหมครับมีนักวิทยาศาสตร์นะครับนักเอ่อพนักงานต่างๆนะครับมาเก็บตัวอย่างจากเอ่ออินโดมินัสเล็กสักอย่างอ่าพอเก็บตัวอย่างไปแล้วก็ไปเจอกับเจ้าโมซาซอร์ใช่ไหมครับแต่ว่าโมซาซอร์ก็ทำหน้าที่ในการงับเรือแค่นั้นนะในภาคที่แล้วเนาะแต่ภาคนี้ก็มีบทบาทขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะซึ่งผมชอบมากๆในการไล่ล่านะครับของเจ้าโมซาซอร์นะครับเหมือนกับเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่พยายามจะเล่นกับแบบว่า พวกพวกพวกลูกหมูลูกแกะอะไรเงี้ยเออ <laughs> คือทำออกมาคือตัวใหญ่มากน่าจะเป็นลูกรักของ Jurassic World แล้วแหละ <laughs> โมซาซอร์นะเออทำดีทำดีทำดีแล้วก็ดูมีบทบาทขึ้นใช่ไหมครับมีความน่าเกรงขามนะครับมากขึ้นเออมันไม่ได้ดูเอาไว้แบบว่า ไม่ได้ดูเอาไว้แบบฉากแค่สำคัญสำคัญอย่างเดียวนอกจากฉากสำคัญสำคัญมันยังดูมี Impact กับเรื่องด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนอื่นๆที่ รู้สึกว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็หนึ่งเลยก็ตัวละครใช่ไหมครับแล้วก็ไดโนเสาร์บางตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะชอบไดโนเสาร์พันธุ์นี้เนาะก็ลองเดาๆกันดูได้นะครับว่าเป็นอะไรนะครับทีเล็กหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับลองเดาๆกันได้ได้ใต้คอมเมนต์นะครับก็ไอ้เจ้าตัวเนี้ยผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบแต่ว่าคนที่ดูมาแล้วน่าจะเข้าใจว่ามันจะมีฉากฉากหนึ่งเนาะที่ ตัวประกอบนะครับทำอะไรสักอย่างอยู่นะครับตัวหลักเนี่ยครับทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วทีนี้ปรากฏว่าไดโนเสาร์พันธุ์นี้มันก็ปรากฏตัวขึ้นมา แต่จากภาคก่อนๆเนี่ยที่มันเคลมมาว่าเอ้ยไอ้พันธุ์เนี้ยมีความชาญฉลาดอย่างนั้นทำอย่างนี้ล่ากันเป็นฝูงแบบนั้นแบบนี้แต่คือมึงแบบตายได้ง่ายมากๆซึ่งก็ไม่เข้าใจเลยว่าคือแบบแอบน่าเสียดายนะมันก็ไม่ใช่ข้อติเตียนอะไรของหนังหรอกครับแต่ว่าก็แอบน่าเสียดายว่า โธ่เอ้ยไหนมึงบอกว่าแม่งเก่งไง ไหนมึงบอกมันฉลาดแล้วทำไมแม่งตายกับเรื่องแค่นี้แม่งออกมาประมาณ สามสี่ วิได้มั้งคุณผู้ชม <laughs> ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับก็ฟังผ่านๆหูไปนะครับอย่าเพิ่งไปอ่านใต้คอมเมนต์นะครับฟังหูโดนลมไปนะครับฟังไปสนุกๆนะครับอ่านั่นแหละก็น่าเสียดายมากที่มันเกิดแบบอย่างนั้นขึ้นเนาะแล้วก็ในฉากในหนังเนี่ยไอในฉากตัวอย่างนะครับก็จะมีไดโนเสาร์พันหนึ่งใช่ไหมครับที่ตัวขนาดแบบอ่าที่พี่ณเดชน์นะครับเขาได้พากว่าโหดของโหดสุดถูกทิ้งเอาไว้ที่นี่จะเป็นไดโนเสาร์พันหนึ่งที่ตัวแม่งแบบค่อนข้างใหญ่มากซึ่งผมบอกได้เลยว่าในหนังมันยิ่งดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นอีกนะมันดู มันดูสรีระเอ่อพวกเขาเรียกว่าอะไรอะสรีระวิทยาอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบว่าดูทรงพลังอะดูแบบว่าดูแข็งแกร่งมากๆดูรุนแรงมากๆดูน่าเกรงขามมากๆถ้าเทียบกับทีเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็อย่างว่าอีกนั่นแหละบทบาทของมันก็มีเยอะอ่าแต่ว่าไม่ค่อย ผมรู้สึกว่ามันอาจจะ อาจจะเหมือนแบบคือเอาจริงๆป่ะหนังเรื่องนี้มันทำให้เราลุ้นลุ้นทุกฉากเลยนะเอาตรงๆผมแอบไม่ชอบภาคที่แล้วนะครับภาคล่าสุดเนี่ยอ่าก่อนที่จะถึงภาค Rebirth เนี่ยครับ Jurassic World อะไรสักอย่างนะครับอ่าแต่ว่าภาคนั้นนะผมรู้สึกว่า มันจำเจอ่ะคือภาคก่อนหน้าเขาก็จะมีการปล่อยไดโนเสาร์ออกมาใช่ไหมครับอยู่กับปุถุชนคนธรรมดาธรรมดาอ่าอยู่กันไปอยู่กันมาใช่ไหมครับแล้วทีนี้ ก็เหมือนเกิดเหตุการณ์ที่ว่าอ่า ไดโนเสาร์อยู่กับคนแล้วมันจะเกิดยังไงขึ้นใช่ไหมไอเราอ่ะเราก็คิดว่ามันจะมันจะดีกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าแบบพอ เรื่องราวที่มันออกมารู้สึกว่ามันเป็นบทบาทที่มัน ซ้ำๆอ่ะเออก็แบบพล็อตเรื่องไดโนเสาร์ก็ทรงๆเนี้ยก็ก็เลยรู้สึกว่าแอบน่าเบื่อไปนิดนึงนะครับภาคที่แล้วเนาะแต่ภาคเนี้ยอ่าใครที่คิดว่าสนุกไหมเอ้ยสนุกหรือเปล่าพี่น้องน้องโฟกเพื่อนโฟกว่าไงวะสนุกหรือเปล่าวะก็ผมบอกเลยว่าลุ้นลุ้นระทึกเลยแหละสำหรับผมนะผมรู้สึกชอบมากๆอ่าใช่ครับรู้สึกชื่นชอบมากๆเลยนะเพราะว่ามันเป็นเอ่อเหตุการณ์ที่ที่แรกอะผมเกือบจะหลับนะเว้ย <laughs> สารภาพเลยที่แรกอะผมเกือบจะหลับนะตอนฉากแรกๆเลยอะเพราะว่าเหมือนแบบ ใจหนึ่งอะเราเข้ามาดูเพราะว่าอยากจะพยายามเปิดใจไงอืมทีนี้กินคงกินข้าวมาใช่ปะมานั่งดูหนังท้องตึงหนังตากูเริ่มหย่อนแล้วพอเริ่มดูไปดูไปไม่ไม่นานไม่นานทุกคนคือทุกคนต้องเปิดใจนะสำหรับใครที่ไม่ชอบภาคที่แล้วอะครับลองเปิดใจดูภาคนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันต่างกันนะสำหรับผมนะสำหรับผมนะมันต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันรู้สึกว่าเล่นกับอารมณ์เรามากขึ้นรู้สึกลุ้นระทึกมากขึ้นดูไม่แบบไม่หนืดเออไม่หนืดแล้วก็นักแสดงอย่างเงี้ยก็ดูแบบไม่ตลกฝืดเท่าไหร่นักนะเออก็ก็ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยโอ้โหเออสนุกเว้ยก็จับตาดูมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฉากอันไหนที่มันทำให้ดูแบบว่าไดโนเสาร์นะครับมีความสวยงามมีความยิ่งใหญ่เออเราจะต้องมีการอนุรักษ์มันเออเราจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้กับมันแล้วรักมันเราต้องเก็บจากรุ่นลูกไม่เก็บจากพ่อแม่เก็บด้วยความประนีประนอมมากที่สุดพยายามหลีกเลี่ยงภัยอันตรายให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออทำออกมาหลายๆอย่างดีเลยอืมทีนี้ มันจะมี ตัวละครบางกลุ่ม ที่คนหลายคน ก็คนบางกลุ่มแล้วกันเนาะเขาก็จะอาจจะตั้งคำถามว่า อ่าตัวละครพวกนี้มีขึ้นมาทำไมพวกอ่า ตัวหลักอื่นๆนะครับตัวประกอบตัวอื่นๆนะครับมีขึ้นมาทำไมแล้วก็เอ่อผมจะไม่บอกนะว่ามันตายกันไหมทุกคนลองไปดูกันเองแล้วกันนะครับแล้วก็เอ่อที่จะพูดก็คือว่าพวกตัวเนี้ยที่เขาเข้ามาคือเหมือนผมอะเท่าที่ผมเข้าใจคือเขาอิงมาจากชีวิตจริงนะทุกคนคือมันจะมีนักท่องเที่ยวที่เหมือนเป็นนักท่องเที่ยวพเนจรชีวิตจริงของเราอะคือเขาก็จะท่องเที่ยวไปตามโลกไปตามสถานที่ต่างๆโดยที่ไม่มีแบบแผนอะปล่อยให้แบบว่าไปตามโชคชะตาฟ้าลิขิตบวกกับการเงิน <laughs> เอออะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเงินนะกูก็ไปอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆชิวๆสบายๆซึ่งในหนังเรื่องนี้เขาก็พยายามจะ คิดว่านะเขาพยายามจะเอาเรื่องจุดตรงเนี้ยมาเล่าเว้ยอ่าก็ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อก็ไม่แปลกนะที่เออเขาจะมาท่องเที่ยวแถวๆนั้นแล้วก็ไปเจอเข้ากับไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ยักษ์ขนาดมหึมาแล้วก็ถูกไดโนเสาร์โจมตีต่างๆนานาเออประมาณนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ไม่มันมันไม่ได้มีอะไรน่าขัดใจนะทุกคน ใช่ใช่ใช่ส่วนตัวผมที่รู้สึกว่าไม่สนุกหรอไม่มีนะครับมีแต่ฉากบางฉากที่แค่คิดว่าเอ้ยขยี้อีกสักหน่อยดิวะมึงขยี้แบบบี้อ่ะเข้าใจป่ะแบบฉากแรกเอ้ยทำดีว่ะไดโนเสาร์ตัวแรกทำดีหลังๆทำดีทำดีทำดีโอเคก็ใช้ได้แต่ว่าแบบบางอันอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่า โอ้โหจอร์จอ่าทุกคนจะเห็นในตัวอย่างใช่ไหมครับที่เขาจะต้องเข้าไปในรังของไดโนเสาร์ที่มีปีกใช่ไหม อ่าแล้วผมคิดว่า คือน่าจะมี ถ้าสมมุติว่า ไดโนเสาร์อ่ะจะสมมุตินะถ้าจะต้องโจมตีใครสักคนอย่างเงี้ย โฟกอยากให้มันแบบว่าทำให้ดูน่าเกรงกลัวกับสมกับที่มึงบินได้อ่ะเข้าใจป่ะแบบขี่ไปเอาเท้าหนีบไปขึ้นไปบนท้องนภาบินไปให้ลับสายตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโยนอย่างนั้นโยนอย่างนี้เหวี่ยงตัวสะบัดสะบัดสะบัดอะไรซะหน่อยหรือกัดกลางอากาศหรือแบบค่อยโยนลงมาอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าฉากเหล่านั้นมันดูธรรมดาไปนิดนึงเนาะมันดูไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ดูเล่นกับความสูงเท่าไหร่นะอาจจะเป็นเพราะคอมพิวเตอร์กราฟิกด้วยหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าไม่น่านะเพราะว่าอย่างอื่นๆเขาก็เขาก็ทำดีนี่แบบแค่รู้สึกว่าโอ้โธ่เอ้ยฉากนี้มึงก็ทำให้มันไอ้นี่หน่อยสิวะมึงเป็นไดโนเสาร์บินได้นะเว้ยไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่แบบเดินดินกินข้าวแกงอ่ะเออคือมึงเกิดมามีปีกแล้วอ่ะแม่งกัดอีกแค่มึงโผล่ปีกบินหน้าไอ้เชี่ยเออมึงแค่บินเอาขึ้นไปแล้วก็แบบเอาแบบเหมือนเหมือนเหมือนเห็นมนุษย์เป็นของเล่นไปแบบทารุณกรรมค่อยกินอะไรซะหน่อยอย่างเงี้ยเออหรือจะค่อยโยนลงมาหรืออะไรก็สุดแท้แต่แต่คือแบบ คือ มันไม่ได้เล่นตรงนั้นอ่ะคือมันกลายเป็นไดโนเสาร์ที่ปีนปีนปีนจิกจิกจิกมึงไม่ใช่ไก่นะเว้ย <laughs> มึงไม่ใช่ไก่นะเออแต่ก็อย่างว่านะไก่ก็มีปีกนะหว่าทำไมไม่บินวะ <laughs> เออแต่ว่าโอเคนั่นแหละทุกคนก็ก็แค่นิดนึงอ่ะนิดนึงนิดนึงน่าเสียดายนะครับอ่าแต่ว่าอย่างอื่นก็รวมๆแล้วดีหมดเลยนะครับสมมุติว่า เอ่อถ้าเราเข้าไปในบรรยากาศแบบนั้นอ่ะผมเข้าใจได้เลยว่าเออมันจะต้องดูระมัดระแวงระแวงไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศต่างๆนะครับซึ่งเขารู้สึกว่าจะถ่ายที่ประเทศไทยด้วยใช่ไหมอ่า ถ่ายที่ประเทศไทยด้วยบรรยากาศสวยงามเลยนะดูเป็นธรรมชาติเราอย่างกับอยู่ในป่าอเมซอนเกาะร้างแห่งหนึ่งเลยนะครับเออก็ก็โอเคอ่ะดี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 บรรยากาศดูเป็นป่าดิบชื้นแบบนั้นเลยนะโอเค work แล้วก็ตัวละครบางตัวนะผมก็รู้สึกว่าชื่นชอบมากๆอ่ามันไม่ใช่นางเอกพระเอกอะไรนักหรอกทุกคนมันก็เป็นตัวหลักตัวประกอบอะไรในนั้นนั่นแหละแต่ว่าอ่าผมบอกแล้วกันว่าผมชอบตัวไหนนะครับผมชอบ ลูกเขยป่ะ สรรพนามเขาคืออะไรทุกคนสรรพนามอ่าวงศาคณาญาติอ่ะอ่าลูกเขยป่ะ น่าจะเป็นลูกเขยนะครับผมรู้สึกว่ามึงไม่ค่อยมีประโยชน์แหละแต่มึงแบบถ้าตามชีวิตจริงแล้วอ่ะคือ คนบางคนอ่ะที่เหมือนมีปมคิดว่าตัวเองไร้ค่าทุกคน เออคนที่ทำตัวไม่มีประโยชน์อ่ะคนที่ไม่มีน้ำยาคือคนที่ไม่ได้ขายขนมจีน อะไร ไม่ใช่ เออ ผมจะบอกว่าบางคนน่ะเขาก็จะคิดว่าเอ้ยตัวเองไม่มีประโยชน์ แต่ว่าก็อยากจะทำเท่าที่ตัวเองจะทำได้อะไรอย่างเงี้ย อ่า ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็มีคนคิดแบบนั้นจริงๆนะ ซึ่งในหนังเขาก็มีบทบาทแบบนั้นจริง ๆ มันก็จะเหตุการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าเขาจะรอดออกไปจากเกาะนี้หรือไม่ทุกคนลองไปดูเนาะ แต่ว่าเขาก็พยายามพิสูจน์ตัวเองนะครับจนถึงท้ายที่สุดเลย อ่า ลองไปดูกันว่าคนคนนั้นคือใครนะครับแล้วเขามีบทบาทยังไงกับเนื้อเรื่องบ้างนะครับ แล้วเขาทำอะไรไปบ้างนะครับ ผมรู้สึกว่า เออ มันเอาตัวละครที่เอ่มอาจจะมีคนบางกลุ่มนะครับ ที่คิดแบบนั้นจริงๆ ซึ่งทุกคนนะครับมีประโยชน์นะครับ ทุกคนก็มีความดีความชอบของตัวเองนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็หาทางที่ตัวเองนะครับถนัดที่สุดเอากูไปดราม่าซะแล้ว <laughs> เออ แต่ว่าชอบชอบชอบตัวละครนี้เท่านั้นเอง อ่าแล้วมีอันไหนอีกที่ที่อยากจะพูดอ่า ซี จี คอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ รู้สึกว่าสวยนะ ก็พื้นฐานอ่าพื้นฐานที่ว่านี่ก็คือ Jurassic World เขาก็ทำดีอยู่แล้วนะสำหรับผมนะ มันไม่ได้รู้สึกลอยอะไรนะครับ ก็ก็ก็รู้สึกว่ามันก็ทำดีของเขาตามมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแย่รู้สึกอะไร เอ้ยแล้วมีฉากหนึ่งโอ้โห ไม่พูดไม่ได้ ไม่พูดไม่ได้เลยขอวิจารณ์สักนิดนึง อันนี้ไม่ถือเป็นการ spoil นะทุกคนในตัวอย่างหนังก็มีนะฮะเป็นฉากที่ทีเร็กดำน้ำนะครับ แล้วถ้าทุกคนสังเกตดีๆ มันเป็นแค่น้ำแบบลำธารด้วย มึงดำลงไปได้ทั้งตัว ดำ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 บุ๋ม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 สักพักมึงช้อนขึ้นมาครับ แล้วมึงลงไปได้ไงวะ <laughs> มึงลงไปได้ยังไงอ่ะ คือลำธารนะเว้ยแม่งทำเหมือนแบบเป็นคลองขุดอะไรอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ไม่ใช่เออคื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 อมันเป็นแค่คลองขุดอ่ะ ทุกคนนึกออกปะมันมันไม่ใช่ ไม่ใช่ทะเลนะเว้ยแล้วทีเร็กคือตัวใหญ่มากเลยนะเออก่อนที่มันจะมาช้อนหน้าแกงเรือเขาอ่ะ เออ คือตัวใหญ่มากเลย คือถ้ามึงจะเดินมึงก็เดินสิวะ นั่นแหละผมผมผมก็เลยแบบ ถ้าจะดำก็ดำไปเลยเว้ยเออถ้ามึงจะดำมึงดำไปเลยไม่ไม่แม่งดำดำยืนยืนดำดำยืนยืนแล้วแล้วคืออีกอย่างคือประเด็นคือ อ่า เวลาเอาปากลงมาใต้น้ำอ่ะ เวลาจะฆ่าใครอ่ะ ทีเร็กอ่ะ ผมก็เห็นว่าพื้นมันก็ยืนได้นี่ <laughs> ถ้าคนอ่ะไม่ถึง อ่า คนอ่ะไม่น่าถึง แต่ทีเล็กอ่ะมึงยืนได้ผมมั่นใจเลย ขามึงอ่ะเผลอๆไม่ข้อเข่าเองมั้ง มึงเอาพื้นตีนมึงอ่ะเหยียบย่ำลงไปสิว่า มึงจะไปดำแล้วจะไปยืนบนบกแล้วเงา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 ชิบหายแม่งทำเป็นหมีกินปลาแซลมอนเลย <laughs> เออ อะไรอย่างเงี้ยก็ก็นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวก็เป็น แต่ก็บรรยากาศที่มันออกมาอารมณ์ที่มันออกมาก็คือลุ้นระทึกนั่นแหละ อ่า แต่แค่แบบว่าตามหลักความเป็นจริงแล้ว make sense อะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะ มึงน่าจะยืนได้นะกูว่า <laughs> เออน่าจะยืนได้นะ ไม่น่าจะต้องไม่น่าไม่น่าจะต้องไปยืนบนบกนะ คือ ยืนที่นี้หมายถึงยืนในน้ำอ่ะทุกคน ยืนแล้วก็ล่าเหยื่อในน้ำอ่ะ น่าจะได้นะ หรือมึงกลัวน้ำแต่ก่อนหน้านี้มึงก็ดำนี่ <laughs> มึงไม่น่ากลัวนะ เออ เพราะถ้ามึงกลัวมึงไม่น่าดำน้ำและดำนี่คือดำอ่ะทุกคนดำคือดำจริงๆดำแม่งแบบดำแบบดำหายหัว <laughs> ดำทั้งตัวโอ้โห ว่ายเป็นจระเข้เลยมาเป็นคลื่นอะไรอย่างนั้นเออน่าเสียดายน่าเสียดายคือเขานั้นก็น่าจะคิดถึงเรื่องนี้นิดนึงนะเพราะว่าก็จะมีคนจับผิดแบบเราๆ <laughs> ไม่ได้จับผิดหรอกมันแค่ขัดใจเรียกว่าจับผิดป่ะเออก็นิดนึงนิดนึงอ่ะ อ่ะก็วิจารณ์นะครับไปตามเนื้อผ้าที่เหลือก็ดีนะอืม ที่เหลือก็ดีนอกจาก ไดโนเสาร์ใช่ไหมครับเขาก็จะมีการสร้างบรรยากาศขึ้นมาทำให้รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นในน้ำท้องฟ้าบนบกเนี่ยจะต้องระมัดระแวงระมัดระวังไปหมดนะครับเนื่องจากมันเป็นเกาะที่ถูกทิ้งไว้แล้วมีเพียงแต่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เท่านั้นนะครับที่จะอยู่ที่นี่ซึ่งมันก็จะมีการปรับแต่งจีโนมของไดโนเสาร์นะครับที่เอ่อมีการ mutation เหรอน่าจะ mutant หรือเปล่าแบบว่าบางตัวมันน่าจะกลายพันธุ์ไปแล้วอ่ะอ่าอ่าอารมณ์นั้นเนาะก็โอเคก็โอเคก็พอเข้าใจได้บางตัวมันก็จะออกมาแบบพิลึกกึกกือหน่อยเนาะแต่ว่ามันมันไม่ได้ ไม่ได้แปลกอ่ะไม่ได้แปลกแปลกใจอะไรนะนะก็คือทุกวันนี้เขาก็มีการ ไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นข้าวใช่ไหมครับเขาก็มีการปรับแต่งยีนอะไรกันอยู่แล้วเนาะอย่างเป็นข้าวใช่ไหมเขาก็จะมีการใส่ยีนต่างๆนานาเข้าไปเพื่อให้ทนต่อน้ำท่วมสภาพอากาศซึ่งถ้าไดโนเสาร์อย่างหนังไซไฟแบบเนี้ย เอามาเรื่องนี้มาพูดก็ก็ก็ไม่แปลกนะถ้าไดโนเสาร์จะ mutation ไปอะไรอย่างงี้ก็โอเคครับอืม ประมาณประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนเนาะภาพภาพรวมรวมแล้วผมให้สัก ผมให้สักเก้าเต็มสิบเลยนะครับจากช่อง prpirate เนาะ อ่าปรบมือปรบมือปรบมือโอเคโอเคดีครับดีอ่าถ้าเทียบกับภาคที่แล้วอ่ะภาคที่แล้วผมไม่ได้ออกมารีวิวเนาะอ่าความรู้สึกหลังดูใช่ไหมครับแต่ว่าภาคที่แล้วผมให้สัก ผมว่าผมให้สักหกอ่ะ สำหรับผมค่อนข้างแย่อ่ะ เออ มันไม่ได้แย่มากนะทุกคนแต่ว่าถ้าเทียบกับภาคก่อนๆนะอันนี้ต้องบอกกันว่าแล้วแต่คนชอบนะครับความคิดใครความคิดมันเนาะแต่ผมก็เป็นอ่าแค่ส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะในการประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะครับเผื่อใครลังเลว่าเฮ้ยภาคที่แล้วแม่งไม่สนุกเลยภาคนี้มันจะมาสนุกได้ยังไงวะ Jurassic World ก็แค่แฟรนไชส์หนังที่ทำซ้ำๆซากๆจะไปมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่าทำให้เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจกับไดโนเสาร์อยู่หรือเปล่าซึ่งกูเบื่อแล้ว บอกเลยว่าสนุกสนุกทุกคนตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนครับแล้วก็รู้สึกว่าโฆษณาพากย์ไทยสักนิดนึงเนาะอ่าผมไปดูซาวแท็กนะครับแต่ว่าอ่าแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับอ่าวงศาคณาญาติของผมเองไปดูพากย์ไทยนะครับ เหมือนเขาจะชื่นชมพี่ณเดชน์นะครับว่าพากย์ที่ดีมากเลยนะเออซึ่งเหมือนแกก็จะเคยพากย์มาอยู่แล้วเนาะกับ Lion King ใช่ไหมครับอืมลองลองใคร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 มีปัญหานะครับลองไปดูได้นะแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยพากย์ไทยจะพากย์ดีหรือเปล่าลองไปดูกันได้เลยนะครับพากย์ไทยเนาะโอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเก้าเต็มสิบนะครับ Jurassic World Rebirth อ่าใครที่ชื่นชอบนะครับการรีวิวคลิปสั้นๆแบบนี้ อย่าลืมที่จะ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปให้กับช่อง Prpirate นะครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับสำหรับใครที่ติดตามนะครับเกม Resident Evil นะครับ ซึ่ง พร้อมกันนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับทาง YouTube นะครับ Prpirate นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นะครับและวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดโมงถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับเรามาเจอกันเรามาเจอหน้า YouTube นะครับโอเคแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่ชื่นชอบอย่าลืมเข้ามาเยอะๆกันนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะพิมพ์ด้วยคำสุภาพและงดสปอยทุกประการจ้า โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับกับ Jurassic World Rebirth รีวิวความรู้สึกสั้นๆนะครับหลังจากที่เราได้ดูมาใครที่ยังไม่ได้ไปดูอย่าลืมตามเป็นเดินตามกันไปดูด้วยนะจ๊ะมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับตื้อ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  อ้าวยังไม่ปิดเหรอไปแล้ว <laughs> เฮ้ยจะรอดูอะไรกันเนี่ยไปได้แล้ว ทุกคนบอกไม่มีใครรอมึงเลยไปแล้วครับบ๊ายบาย